วัดภูมินทร์ ตั้งอยู่ในบ้านภูมินทร์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน เดิมชื่อวัดว่า วัดพรหมมินทร์ เป็นวัดที่แปลกกว่าวัดอื่นๆ คือโบสถ์และวิหารสร้างเป็นอาคารหลังเดียวกัน ประตูไม้ทั้งสี่ทิศแกะสลักลวดลายโดยช่างฝีมือล้านนาสวยงามมาก นอกจากนี้ฝาผนังแสดงถึงชีวิตและวัฒนธรรมของยุคสมัยที่ผ่านมาตามพงศาวดารของเมืองน่าน วัดภูมินทร์สร้างขึ้นเมื่อประมาณ พุทธศักราช 2139 โดยพระเจ้าเจตุบุตรพรหมินทร์ เจ้าผู้ครองเมืองน่านได้สร้างขึ้น หลังจากที่ครองนครน่านได้ 6 ปี มีการปรากฏในคัมภีร์เมือง เหนือเดิมชื่อว่า วัดพรหมมินทร์ ซึ่งเป็นชื่อของเจ้าเจตุบุตรพรหมินทร์ผู้สร้างวัด แต่ตอนหลังชื่อวัดได้เพี้ยนจากเดิมเป็นวัดภูมินทร์ดังกล่าว